เก็งข้อสอบเข้าม.1 ข้อที่ 6 การแก้สมการเปอร์เซ็นต์ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสมการเปอร์เซ็นต์2ชั้นนะครับ <laughs> มาดูครับชั้นที่1นะครับ 24% 24% ของแปลว่าคูณกับ A นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ 66แสดงว่าตรงนี้สามารถหาค่า A ได้ 20% ก็ 24 ส่วนอะไรครับ 100 คูณ A เท่ากับ 66 โอ้ แก้ไงเดียเอาตัดข้ามจังหวัดซ้ายขวานะฮะ เอา 6 หารก็ได้ 6 4 24 6 คูณอะไร 11 ได้ 66 เนาะ นั้น A มีค่าเท่าไหร่ก็ย้าย 100 ไปคูณก็ได้นะ 11 คูณ 100
4ทำอะไรอยู่ จากคูณย้ายไปหาร
ตัดเหลือ 25 100 หาร 4 เหลือ 25 25 คูณ 11 ก็ได้ 25 ได้ 25 กลายเป็น 275 ไปนะครับ นี่ได้ละ 1 ตัวได้ A มา ต่อมาครับเราก็จะมาหา B มั่งอ่ะคราวนี้เปอร์เซ็นต์ซ้อน B นะฮะเอา A เปอร์เซ็นต์A เปอร์เซ็นต์ของแปลว่าอะไร คูณกับ B ไปเท่ากับอะไร 825 นะครับ A เปอร์เซ็นต์คือ 275% ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เป็นหารร้อยซะนะครับ แล้วก็คูณกับ B โอ้แก้ยังไงวะเนี่ย <laughs> หา B ยังไง เอา 25 หารดีกว่า 25 ตัดตรงนี้เลยนะ 25ละ25 1 เป็น 25แล้ว25ลบกับ27เหลือ2เศษ2เป็น25นะ25 1อ่ะได้ 11ละนะ25 4นะครับ งั้น B ก็คือได้ 11 ส่วนด้วย 4 เท่ากับ 825 เนาะนั้น B มีค่าเท่าไหร่ก็ 825 ตั้ง ย้าย 4 ไป 4 ไปคูณนะฮะย้าย 11 จากคูณย้ายมาหารไปนะครับ1อะไรดีนะ11 11 7 เป็น 77 82 นะครับ8 825 หาร 11สิ11 11 7 เป็น 77 ใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็นเศษอะไรฮะ เหลือ 5 นะครับ 5 5 11 5 เป็น 55 โอเค ได้ 75 นะครับตัวนี้ นั้น 75 คูณ 4 นะครับ นั้น B ตอบอะไรครับ 5 4 20 ทด 2 4 7 28 บวก 2 เป็น 30นะได้ 300 นะครับ นี่คือ B นั่นเอง ยังไม่จบครับ โอ้โห ต้องมานั่งทำซ้อนอีกทีนะฮะ 3A เอา 3 คูณกับ 275 ลบกับ 2 เท่าของ B B คือ 300 ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมหารอะไรครับ หาร 25 ใครไม่รู้ก็ต้องคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่เรามีแท็กติกนะฮะ เอา 25 ตัดเลย เอา25ตัดตลอดนะฮะ25หารอะไรครับ หาร275 25 1เป็น25อันนี้เหลือ2นะเป็น25 25 1เป็น25โอเคได้11 25อะไรได้300ล่ะเมื่อกี้25อะไรวะ25 25 1เป็น25เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษ50นะฮะ25 2เป็น12นะครับงั้นตอบเลยครับอันนี้11คูณ33นะครับลบกับ2คูณ24นะครับ2คูณ12ได้24คำตอบนะครับก็คือเลข9นั่นเองโอเค